สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงข้าวสวยตั้งสกุล อายุ 6 ปี ส่วนหอมมะลิ
สวัสดีค่ะ อันนี้คือตาล
สวัสดีค่ะ อันนี้คือน้ำหอม
วันนี้จะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมาทำขนมปังกันค่ะ
มีส่วนประกอบส่วนผสมอะไรมั่งคะ
นี่
ไหน
มีเกลือ แป้งเค้ก แป้งขนมปัง น้ำตาล แล้วก็นมผง แล้วก็ยีสต์ค่ะ แล้วก็มีอะไรไม่รู้อันนี้คืออะไร
ฮะ
เนี่ย
วิปปิ้งครีม
อ่ะ วิปปิ้งครีม
แล้วตอนนี้กำลังจะทำอะไรกันคะ
ขนมปังค่ะ
รออะไรกันอยู่คะดูสูตรเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เริ่มจากใส่
แบบ
ทุกอย่างนะคะ ส่วนปริมาณก็ดูใน สอบ
ใส่แป้งก่อน แล้วก็ใส่เป็น น่าจะแล้วก็ใส่เป็น
ที่เราใส่ส่วนผสมลงในเครื่องแล้วนะคะ เราก็กดนวดแป้งปรับเวลาเป็น 20 นาที แล้วก็กดคนค่ะ
ใช่ใช่
ก็คือหมุนไป แล้วพอเราคนของแห้งเสร็จแล้วเราก็ใส่เนยลงไปแล้วก็ใส่ไข่วิปปิ้งครีมแล้วก็น้ำไข่1ฟองเป็นไข่เต็มใบอีก1ฟองเป็นไข่แดงเฉยๆแล้วก็รอ 40 นาที
อะไร
หลังจาก 40 นาทีแล้วเราก็มาดูกันนะคะว่าแป้งเป็นยังไง
เยี่ยมมากเลยค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ
โอเค
เดี๋ยวไปทำอะไรต่อคะ
เดี๋ยวเอาไป
เอาไปนวดค่ะ
นวดค่ะ
450 กรัมอ่ะ
ตัดก่อนตัดคนละครึ่ง
เอามาพี่ช่างแป๊บนึงช่างอยู่นี่อยู่นี่
เจอย่าเพิ่งนวดอย่าเพิ่งจับ
เชฟแค่จับ
มันเกินใช่ไหมใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะแบ่งครึ่งกันนะคะ
พอแบ่งครึ่งแล้วนะคะ
เฮ้ยอย่า
เราก็จะปั้น เราก็จะคลึงให้มันเป็นแผ่นนะคะ แล้วเราก็ม้วน
รอแป๊บนะ
ดูสิคะ
แป้งเลอะแล้วค่ะ
หั่นแบบนี้ค่ะ
ไปไป
ตอนนี้นะคะ เ
อ่ะรีดก่อนรีดไปก่อน
ราจะให้พี่หอมมะลินวดก่อนนะคะ
ค่ะ
เราจะทำให้มันเป็น
ให้เป็นไงก็เป็นอ่ะ
เป็นอย่างนี้นะคะ
เราต้องทำให้มันแบนนะคะ
ดีแล้วลูก
เรา ที่พี่หอมมะลิก็บอกว่ามีฟองอากาศด้วยค่ะ
ค่อยไป จากตรงกลางออกไปข้างนอกแบบนี้
เพราะว่ายีสต์มันพองตัวนะคะตาม
เห็นป่ะ
ยาวมากเลยค่ะ
เนี่ยแล้วเราก็ใช้ เอ้ย
เฮ้ยบอกว่าตรงกลางไงไอ้อ้วนเอ้า ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องทีเดียวมันจะค่อยๆไป เออค่อยๆรีบมาไม่ต้องกดแรงนะ เออ
คือตอนนี้นะคะมันก็
อุ้ย ตก แป้งตก
แบนมากแล้วค่ะ
แป้งสด
ตอนนี้น้องน่ารักมากเลย
หนูจะทำอะไรต่อคะ
หนูจะเลือกค่ะแต่น้องน่ารักมากเลย
อ่ะ จับแป้งสองจับนี่สองอันนะ
น้อง หนูขอโทษนะ
ม้วนม้วนม้วนหมุนอย่างเงี้ยเนี่ยนะเดี๋ยวดูนะ
น้องหนูขอโทษนะ
อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมแล้วหนูก็หมุน
โอเค น้องหนูขอโทษนะ
หมุนเลย เราช่วยหมุนนี่หมุนหมุนอันนี้
แบนไป
อ่ะโอเค ทำให้มันแบนหน่อยอ่ะเออ เออ อ่ะไป เลอะเลย
ทำไมมันแบนวะเนี่ย
พอแล้วลูก อ่ะ เอออย่างนั้นแหละ ไม่หนูไม่ต้องลากหนูใช้อย่างนี้หมุนเอาหนูปล่อย
ก็ได้
อ่ะจับกันช่วย
ทำอย่างนี้นี่เอ
อย่างนี้ใช่ไหมหนูก็ม้วนอย่างนี้ม้วนม้วนไปอย่างนี้
ง อ๋อ ก็ต้องกดแรงมากเหรอ
ใช่ กดหน่อยก็ได้หนูอ่ะ
โอเค
อ่า พอมาสุดทางแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็เริ่มตรงกลาง โอเค สุดทางแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็เริ่มตรงกลางเริ่มตรงกลางโอเคไปเลยออกแรงหน่อย โอเค โอเค อีก แน่นๆนะ
มันไม่นั่น
โอเค
เอ๊ะโอ้ โอ้
มา
มาละบาย
แล้วไงอีก
รอ
อ๋อแล้วอันนี้แค่นี้แล้วอบแล้วอันนี้คืออบรอบหนึ่งก่อน
ใช่ นะอย่างนี้ใช่ไหม
นั่นหนูทำวงกลมแบบหนูเอง
จับอย่างนี้
หนูจะทำแบบหนูเอง
โอเคโอเค
เมื่อวัน โอ้
นี่เห็นป่ะ
ย
เออ ได้แล้วแต่หนู ตามสบุย
มัน
ตามสบุยเลยตามสบุย
เละอะ
เราจะได้รูปวงกลมไหมหรือเราจะได้รูปอื่น
เอาหัวใจไหมล่ะ
แล้วแต่เลย
เย้
ปั้นได้ก็เอาเลย
จริงเหรอ
อยากได้รูปไหนก็ปั้นรูปนั้นเลย
เราจะเอารูปเฮอร์ไมโอนี่
จ้า
ยังไงก็ได้ใช่ไหม
แล้วแต่เลย
เฮอร์ไมโอนี่ทำไงนะ ทำเฮอร์ไมโอนี่ไม่เป็นอ่ะ
ตาลก็ทำไม่เป็น ไม่รู้จะช่วยน้ำหอมยังไงเด
เราไปทำลายเฮอร์ไมโอนี่ดีกว่า เอารูปอะไรดีนะ แผลแฮร์รี่พอตเตอร์
ได้ รูปแผลแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ได้ของใครอ่ะ
ของหนู
ฟังก่อน
อ่ะพี่หอมใส่นี่ไม่ต้องทานเลยของพี่หอมอ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
อะไรนะ ไม่รู้อ่ะแล้วแต่ อ่ะพี่หอมวางเรียงลงตัวเองเลย ไม่ต้องชิดกันมากเพราะเดี๋ยวมันจะฟูออกมาอีกหน่อย
ของหนูฟูก็ชิดนิดเดียว
หนูอยากได้เป็นก้อน
ฟูเลยเหรอตอนเปิดมันไม่ฟูเลยเหรอ
ทีละก้อนฟูฟูอยู่แต่ว่ามันฟูไม่เต็ม
ทาเนยหน่อยสิ
หนูอยากทาเนยอ่ะ
เนยเก็บไปแล้วอ่ะ พี่หอมมันต้องฟูก่อนเหรอค่อยทาเนย
อ๋อ
ใครเสร็จแล้วบอกเดี๋ยวจะแรปให้แรปได้ปะวะ
หนูยังไม่เสร็จ
แรป
ที่
เสร็จแล้ว
ทำเป็นแอแคร์เลยเจ๊
ขอดึงขอดึง
อุ้ย
ทำเป็นทาดิมันจะได้
โอ้รอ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 
อุ้ย
สงสารตา
แย่จัง
สุกหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนะ
ทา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 
เฮ้ย
มีทาสามทานะ
ไม่สุกไม่สุก
ไม่สุก
ทาถ้วยด้วยนะคะเดี๋ยวมันจะ เรียกว่าไงนะ
ทาถ้วยทำไมล่ะขนมปัง
เนยหยุด
ก็
อะโวคาโด
โอเคค่ะ หลังจากที่เราปั้นแล้วเอาไปอบนะคะ ตอนนี้ขนมปังเราเสร็จแล้วค่ะ ขอตัวไปชิมก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ปิดเอาไปเลย